เอาแล้วนะ กลางคลองเลยนะครับผม ปลามันลอยลึก เสียดายถ่ายตอนยิงไม่ทันนะเมื่อกี้ มันถ่ายค่อนข้างยากนะฮะ ก็เลย ดูตอนดึงแล้วกัน ตอนยิงพลาดเลย ตากล้อง มือถ่ายผมมาไม่ได้นะฮะ ไม่มีร่มให้ถ่ายนะ ฟองมาเลยนะ โอเคใสสวยฮะ ครับผม ปลานิลไซส์สวยๆนะฮะ นี่ครับ ผลงานนะฮะ หนังสติ๊กนะครับผม เดี๋ยวลุงเจียวฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับนะ inbox มา ได้ใน Facebook นะครับผมนะหรือจะคอมเมนต์ถามมาใน YouTube ก็ได้นะฮะ ครับ ครับผมแกฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนะ ปลานิลไซส์สวยๆนะครับ ใครสนใจหนังกระติกหรือว่าลูกดอกนะฮะ inbox มาใน YouTube นะครับนะหรือว่าจะใน inbox มาใน Facebook ก็ได้นะครับ ครับผม